สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Business Today Digest สรุปข่าวธุรกิจการเงินรอบวัน ประจำวันที่ เก้า เมษายน กับดิฉัน อัญชลี พยัคฆโสค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ปิดวันนี้ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบจุดสี่แปด จุด เพิ่มขึ้น สี่จุดเจ็ดหนึ่ง จุด หรือบวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสองจุดศูนย์หก ล้านบาทภาพรวมหุ้นไทยเคลื่อนไหวในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่ ทำระดับสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดห้าศูนย์ จุด และทำระดับต่ำสุด หนึ่งพันสองร้อยสองจุดสองห้า จุด โดยในช่วงบ่ายนี้ ดัชนีลดช่วงบวกลง จากช่วงเช้าที่ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างแรง แสดงให้เห็นว่าตลาดมี upside จำกัด จึงได้เห็นแรงขายทำกำไรออกมาขณะที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียและตลาดในยุโรปที่เทรดบ่ายนี้ ต่างก็บวกได้ราว หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ จากการคาดการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใกล้พีคหลังมีการล็อกดาวน์ในหลายประเทศ สำหรับหุ้นที่ปรับตัวขึ้นไปแรงในขณะนี้ คือในส่วนของกลุ่มค้าปลีกนั้น นักลงทุนจะต้องติดตามผลประกอบการไตรมาสสองด้วย ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ถือยาวหุ้นกลุ่มห้างสรรพสินค้าที่ขึ้นมา ยกเว้น เอ โอ ที และยังไม่แนะนำกลุ่มน้ำมัน เนื่องจากกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันหรือ โอเปก พลัส จะมีการประชุมกันในวันนี้ มองว่าโอกาสที่จะได้ข้อสรุปลดน้ำมันลงเลยถึง สิบห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนั้นเป็นไปได้ยากเนื่องจากเป็นการลดลงราวครึ่งหนึ่ง จากการที่ สาม กลุ่มผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่างสหรัฐ รัสเซีย และซาอุดิอาระเบีย ผลิตน้ำมันรวมกันได้ราว สามสิบสอง ล้านบาร์เรลต่อวัน หรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการประชุมหลายครั้ง นอกจากนี้นักวิเคราะห์ยังมองด้วยว่าหลังการประชุม โอเปก พลัส ช่วงวันศุกร์อาจจะมีทำให้ราคาน้ำมันร่วงต่ำลงมาได้ ดังนั้นนักลงทุนที่ขึ้นรถไฟไม่ทัน อาจจะใช้ช่วงดังกล่าวในการเก็บหุ้นได้สำหรับหุ้นที่น่าสนใจและยังสามารถซื้อได้ เนื่องจากราคาหุ้นยังไม่ได้ขึ้นมาสูงเหมือนกลุ่มห้างสรรพสินค้า และเป็นหุ้นที่มีกระแสเงินสดดี คือกลุ่มโรงไฟฟ้าทั้งกลุ่ม ประกอบด้วย กัลฟ์ บี กริม จี พี เอส ซี และ เอ็กโก ซึ่งจะเป็นเป้าหมายการเข้าซื้อของกองทุนได้ รวมถึงหุ้นกลุ่มรถไฟฟ้า โดยเฉพาะ บี อี เอ็ม ที่ราคาหุ้นยังมีอัพไซด์อยู่มาก เมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายที่ สิบบาทหกสิบ สตางค์ขณะที่ภาพรวมตลาดตราสารหนี้ไทยในวันนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ด้านประเภทของนักลงทุนที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด สอง อันดับแรก คือกลุ่มบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือบลจ.ซื้อสุทธิ สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท และกลุ่มบริษัทประกันภัย ซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ในขณะที่นักลงทุนต่างชาติ ซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทเหยื่อพันธบัตรอายุ ห้า ปี ปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ลบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารพาณิชย์ต่างพากันปรับลดดอกเบี้ยเงินกู้ ทั้ง เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ และ เอ็ม อาร์ อาร์ อีก ศูนย์จุด สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีผล สิบ เมษายนนี้ ได้แก่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารทหารไทย ธนาคารธนชาต ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทยทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มของธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายย่อย ลูกค้าธุรกิจ ลูกค้าสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์ ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของแต่ละธนาคาร ด้าน World Bank หันคาดการณ์เศรษฐกิจประเทศกำลังพัฒนาในยุโรปและเอเชียกลาง โดยระบุว่าการปรับลดในครั้งนี้ สาเหตุมาจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความพยายามในการควบคุมโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศ รวมทั้งการล้มป่วยของประชาชน ซึ่งมีสาเหตุมาจากไวรัสดังกล่าว และมาตรการบรรเทาผลกระทบ ทั้งนี้ World Bank คาดการณ์ว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของประเทศที่กำลังพัฒนา และประเทศตลาดเกิดใหม่ในยุโรปและเอเชียกลาง จะหดตัวลงราว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และหากสถานการณ์การแพร่ระบาดรุนแรง จนส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจ ก็คาดว่า จี ดี พี ของประเทศเหล่านี้จะหดตัวลงรุนแรงถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดนี้ลดลงจากที่คาดการณ์ไว้ในช่วง สาม เดือนก่อนหน้านี้ว่า เศรษฐกิจในประเทศเหล่านี้จะขยายตัวราว ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรายงานคาดการณ์ของ World Bank ครอบคลุมถึงประเทศต่างๆ รวมทั้งบัลแกเรีย ฮังการี ลิทัวเนีย โปแลนด์ เซอร์เบีย เบลารุส ยูเครน จอร์เจีย และคาซัคสถาน ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามคือการประชุมกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือ โอเปก และชาติพันธมิตร หรือ โอเปก พลัส ที่จะมีขึ้นในวันนี้ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะลดกำลังการผลิต สิบ ล้านบาร์เรล และให้ติดตามจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐ ซึ่งตลาดคาดว่าจะมีกว่า ห้า ล้านคนขณะที่เฟดเตรียมแถลงถึงการประเมินของเฟดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ในคืนนี้ตามเวลาประเทศไทย และหลังจากนั้นก็จะเปิดให้มีการซักถามเกี่ยวกับมาตรการของเฟดเมื่อเดือนที่แล้วที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและการใช้มาตรการฉุกเฉินต่างๆ และนี่คือทั้งหมดของ Business Today Digest ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าอยากติดตามเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิสเนสทูเดย์ ดอท ซี โอ รวมถึงช่องทาง YouTube และ Facebook Business Today Thai แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับดิฉันอัญชลี พยัคฆโส สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ